สวัสดีค่ะโอเคค่ะเรียบร้อยนะ ได้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับได้ยินโอเคครับ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณภาคุณสุภชัยครับ ปัจจัยที่ใช้ นะสองสามวันนี้เนี่ยเป็น ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ ในสหรัฐอเมริกา เพราะนั้นตลาดแกว่ง นะครับในภาพใหญ่ของตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตลาดยุโรป อเมริกาหรือในเอเชียจะเป็นลักษณะการแกว่ง แต่สิ่งที่จะเป็นปัจจัยบวกของผลการงานบริษัทจดทะเบียนเนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่ออกมารอบนี้เองเนี่ยต้องยอมรับเพราะว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่ออกผลการงานมาในกลุ่มของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในกลุ่มพาณิชย์นะฮะดูค่อนข้างดีหลายตัวหุ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของ ซี พี โอ ตัวของ Advice ตัวของ ซี อาร์ ซี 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 ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู พี นะครับ ไอ แอล เอ็ม นะครับมาร์ทนะครับเมกานะครับหรือกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารในพวกหมวดของอาหารเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ เอ็น เอส แอล นะครับเอ่ออะไรนะฮะเอ่อ อิชินะครับที่ออกผลการงานมาค่อนข้างดีนะครับจะเป็นตัวที่ผลักดันทำให้ตลาดกลับเป็นทิศทางที่เพิ่มขึ้นกลุ่มเกษตรนะขณะนี้เนี่ยเช้านี้ในกลุ่มเกษตรเองเนี่ยราคายางในตัวของญี่ปุ่นเองกับราคายางในสิงคโปร์เองเนี่ยทำนิวไฮเพราะนั้นทาง เอส แอล มองตัวหุ้นศรีตรังมีแนวโน้มค่อนข้างดีครับแนวต้านที่ระดับราคา สิบเจ็ด บาทถึง สิบเจ็ดบาทห้าสิบ เป็นแนวต้านของตัวศรีตรังในขณะที่ตัวเซ็ตเนี่ยยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ได้นะครับยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างอยู่ครับ หุ้นในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกผลการงานมาดีแวนด้าเองเอราวัณ มาเนลินนะครับที่ออกผลการงานมาดีเนี่ยจะส่งผลทำให้ตัวของมิ้นนะครับมีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นทดสอบยอดที่สามสิบหกบาทในตัวมิ้นในขณะที่ตัวเอราวัณเนี่ยนะครับราคาเป้าหมายที่ระดับราคาห้าบาทห้าสิบถึงระดับราคาหกบาทจะเป็นราคาเป้าหมายนะครับผมกราบเรียนเมื่อกี้นี้ถึงในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารแล้วเพราะนั้นทาง เอ เอส แอล เนี่ยวันนี้เอาหุ้นในตัว ที ยู นะครับมาเรียนนำเสนอ ที ยู นั้นราคาเป้าหมายนั้นสิบหกบาทครับนะครับแนวโน้มการเจริญเติบโตกลุ่มสุดท้ายนั้นคงจะต้องพูดไปถึงกลุ่มของแบงก์เทพ ตัวแบงก์เทพเองเนี่ย สายสัญญาณระดับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับงาน research ทั่วทั่วไปให้ระดับราคาเป้าหมายไว้อยู่ที่ระดับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท หุ้นเด่นในเดือนนี้ของตัว เอ เอส แอล คือตัวแบงก์เทพนะครับระดับราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับลองพิจารณาดูครับภาพของตลาดโดยภาพใหญ่เนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆออกมาผลการงานที่ดีในหมวดของที่ดินมีเรื่องแปลกใจอย่างนึงครับนิคมอุตสาหกรรมเด่นนะครับในขณะที่ตัวหุ้นดินที่ดินตัวเล็กๆเนี่ยเริ่มมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นอนันดาออกผลการงานมาดี นะครับในตัวของอ่าหลายตัวหุ้นนะครับ E-Star ออกผลการมาดีนะครับปินออกผลการมาดีนะครับเพราะนั้นลองจับตาดูในกลุ่มของอ๋อแต่พฤกษาออกผลการงานมาไม่ค่อยดีเพราะนั้นตัวผลการงานผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่เป็นตัวหลักสุดท้ายเลย ตลาดหุ้นเนี่ยต้องซื้อหุ้นเป็นเพราะว่า แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเข้าสู่ในระบบตลาด แล้วถ้า แอล ที เอฟ เนี่ยเข้าสู่ในระบบตลาดเนี่ยนะฮะจะเป็นการลงทุนระยะกลางซึ่งเหมาะสำหรับการที่เราจะมาลดดอกเบี้ยด้วยลดภาษีด้วยลงทุนระยะกลางในตัวหุ้นด้วยแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆจะมีแนวโน้มค่อนข้างดีครับเพราะนั้น ผลการงานบริษัทจดทะเบียนครับจะเป็นตัวรันในแง่ของตัวตลาดในรอบนี้ครับจะเห็นตัวหลายๆตัวหุ้นขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเหลือไว้ในกลุ่มของอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจับตาคือกลุ่มโรงพยาบาลครับออกหุ้นมาหลายตัวหุ้นแล้วนะครับตัว R ตัว B นะครับออกผลการงานมาค่อนข้างดีแล้วลองจับตาดูครับผมครับ ครับ ว่า ฮะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะไม่ว่าจะเป็น กระทรวงการคลังหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับตลาดทุนเนี่ยจะออก อ่าจะเอา แอล ที เอฟ เนี่ยมาให้เราลงทุนกันนะครับเพื่อไปเรื่องเกี่ยวกับภาษีและ แอล ที เอฟ เนี่ยโดยส่วนใหญ่การลงทุน แอล ที เอฟ เนี่ยมันใช้ระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด ปี เพราะนั้นลงทุนเนี่ยมันก็คงจะเป็นลงทุนในหุ้นที่มีศักยภาพในทิศทางการเติบโตมีอุตสาหกรรมหนึ่งนะฮะที่ถ้าใครตามแล้วเนี่ยจะเห็นภาพที่ชัดเจนอันหนึ่งคืออุตสาหกรรมการย้ายทุกย้ายย้ายฐานการผลิตมาที่ประเทศไทยเนี่ยรถ อี วี เมื่อคืนนี้ผมได้จับตาดูในกลุ่มอุตสาหกรรมของอ่าพวกยานยนต์นะพวกแบตพวกเกี่ยวกับยางพวกเกี่ยวกับ เอ เอส นะฮะมีลักษณะการเริ่มขยับในทิศทางของราคาหุ้นแล้วฮะเพราะนั้นลองจับตาดูฮะในกลุ่มพวกนี้นิคมอุตสาหกรรมคงโดดเด่นไปทางอ่า ดับเบิลยู เอส เอ กับอมตะที่จะได้รับโดดเด่นนะครับมีหุ้นอีกตัวหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงโรจนะในรอบนี้เนี่ยนะฮะมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นผมว่า เริ่มมีการเดินทางเข้ามาลงทุนในบ้านเราค่อนข้างที่จะเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะ นะฮะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนออกมาเป็นรูปธรรมว่าอุตสาหกรรมต่างๆโยกย้ายการฐานการผลิตในประเทศไทยได้มากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองครับแต่ดูหลายๆอย่างค่อนข้างดีอ้อมีเรื่องอันหนึ่ง เรื่องกัญชงกัญชาที่ท่านนายก จะมีการ adjust ในแง่ของกฎหมายในแง่อะไรก็แล้วแต่ดูหุ้นในกลุ่มนี้สักนิดหนึ่งครับมีหลายตัวหุ้นเป็นลักษณะของการอ่อนตัวแล้วเริ่มเป็นลักษณะการอ่อนตัวนะครับลองลองทำการบ้านดูนะครับลองปรับฐานในกลุ่มพวกนี้ดูครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มที่ปลูกเองหรือเอานำเข้าหรือนำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในแง่ของการ ดูแลสุขภาพนะครับลองดูนะฮะต้องเพิ่มความระมัดระวังครับในกลุ่มนี้ครับผมครับ ครับ จ้ะ ครับ ผม อ่าเป็นอย่างนี้ฮะอ่าหุ้นอินมีเดียในสหรัฐอเมริกากับในยุโรปเนี่ยปรับในทิศทางที่ค่อนข้างดีไปรองรับกับตัว เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ ที่ใช้ แล้วก็ในไต้หวันเองเนี่ยนะครับในเกาหลีเองเนี่ยจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะที่ออกมาอ่าผมคิดว่าในตัวของไต้หวันกับ ในไต้หวันเองเนี่ยตัวของฮานาเนี่ยได้มีแรงเข้าไปลงทุนนะทั้งในไต้หวันในเกาหลีอยู่แล้ว เพราะนั้นผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยจะออกมาดีในระยะสั้นอาจจะมีลักษณะการแกว่งฮะแต่ดูจากระดับราคา ฮานากับคงเจริญเนี่ย เค ซี อี เนี่ยสามสิบแปดบาทจะเป็นราคาจุดจุดรับได้ในขณะที่ระดับราคาสี่สิบห้าบาทจะเป็นจุดขายในขณะที่เดลต้าเนี่ยที่ระดับราคาเจ็ดสิบบาทเนี่ยเป็นจุดรับครับแล้วก็ระดับราคาเกินกว่าเจ็ดสิบห้าบาทขึ้นไปจะเป็นลักษณะของการแกว่งแต่ภาพใหญ่ของกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเป็นภาพของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีใหม่นะครับและไปรองรับกับการเจริญเติบโตของรถ อี วี การพัฒนา ต่างๆที่ในอนาคตผมคิดว่าถ้าเหมาะสำหรับการที่จะใช้กลยุทธ์ของการซื้อถอยรับและเล่นเป็นรอบสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ครับผมครับ ลองพิจารณาดูครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม